เปิดตัวแบบเท่ๆโอเคผมก็ขอกราบสวัสดีชาวไทยผมนิวนะฮะวันนี้นะฮะเราก็จะไปตัดผมกันนะฮะท่านผู้ชมฮะโอเค เราเดินไปร้านตัดผมกันเลยนะฮะถ้าคลิปนี้ยาวผมก็ไม่เกี่ยวนะฮะเพราะตากล้องเป็นคนถ่าย ไอ้เหี้ยคนมองกูไอ้สัส โอเคไม่เป็นไรนะฮะ เราเป็นถึงยูทูบเบอร์ผู้ติดตามถึง8 คนนะท่านผู้ชมฮะ เหยียบเร็วกู
ไปก่อนนี่ตากล้องไปก่อนละ เฮ้ย
ก็ร้านผมก็ไม่ไกลฮะแค่55 ล้านโลเอง โอเคฮะเราเอาไปโอเคเอาใหม่โอเคนะฮะเราก็ไปเจอกันที่ร้านตัดผมนะฮะโอเค จะเป็นไงไปดูกันไป โอเคฮะก็ขอ ไม่ใช่โอเคนะฮะตอนนี้เราก็ถึงร้านตัดผมแล้วร้านตัดผมก็อยู่ตรงนั้นนะฮะอันนี้ก็คือท่อนะฮะท่านผู้ชมฮะ ดูดฮะดูดเลยฮะดูดอะไรครับดูดหมาโอเคนะฮะเราไปที่ร้านตัดผมกันเลยฮะเราจะว้าไปฮะท่านผู้ชมฮะเรากำลังจะไปกันเลย ไป โอเคฮะตอนนี้เราก็มาแล้วที่เรียบร้อยแล้วนะฮะร้านผมก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปตัดผมนะฮะเดี๋ยวจะให้โน้ตถ่ายนะฮะโอเคเดี๋ยวขอแนะนำตากล้องนิดนึง นั่นก็คือไอ้โน้ตนะฮะ ไอ้ที่มัน ไอ้อ้วนประจำหมู่บ้านเลยนะฮะอ่ะคือไอ้ที่ เราก็ไปตัดผม โอเค เดี๋ยวจะเป็นยังไงตอนผมตัดผมไปดูเลยฮะไป
พี่นิวเราตัดผมเสร็จแล้ว เยสรอเลย
โอเคฮะนี่ก็คือก่อนฮะ นี่ก็คือก่อนนะฮะ แล้วก็ตอนนี้นะโอเค เราไปหาที่ปิดคลิปกันเลยไป แล้วก็จะปิดคลิปหน้าร้านแต่ผมนี่แหละโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยฮะให้ผมถึง 1,000 เร็วๆแล้วผมก็จะทำ Q&A นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เดี๋ยวก่อนนะฮะยังมีต่อฮะไปดูกันไป โอเคฮะ แล้วเราก็จะมาแบบทางที่เดินกลับบ้านฮะก็ ไม่มีอะไรหรอกนะฮะก็ ถ่ายซื่อๆถ่ายซื่อๆ ก็ระหว่างเดินอันนี้ก็คือแถมนะฮะ
อ๋อมันจะพูดอะไรเลย
ไม่ เราจะเดินไปเรื่อยๆ
ไป ตัด กลับบ้านครับเราไปเรียนเฮียนของนิวครับ
จากที่ผมจะทำคลิปมาป่วนบ้านเพื่อน แต่กลับเป็นเพื่อนที่เท่านั้นอะที่มาป่วนบ้านผม เยี่ยม
เฮ้ยทุกคนระวังพิทบูนะครับ
โอ้โห ดูสิ
โอ้โห
ดูสิ
ดูพิทบูสิ
ไปแล้วทุกคน ไอ้เหี้ยพิทบูทุกคน
วิ่งมาทันเลย วิ่งทำไม่ทันนะครับทุกคน
เหนื่อยมาก
เดี๋ยวตัดไปถึงหลังบ้านพี่นิวกันเลย
ไปตอนนี้เราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ผมตัดผมก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็คลิปก็มีประมาณนี้อยากให้ลงอยากลงให้ดูเฉยๆนะท่านผู้ชมฮะโอเคเราคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye เย้